สวัสดีครับ ผมนะครับนายจิรวุฒิใจมั่นครับ เป็นนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ กาแฟตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกเลยคือเป็นกาแฟที่เราคัดสรรโดยใช้สายพันธุ์เมล็ดกาแฟอาราบิก้า ซึ่งโดยทั่วไปครับในท้องตลาดเนี่ยจะใช้เป็นกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า แต่ของเราเนี่ยเป็นอาราบิก้า ซึ่งอาราบิก้าเนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงมากๆเลย แต่ข้อดีของมันเลยก็คือตัวอาราบิก้าเองอะครับเป็นกาแฟที่ มีความหอมในตัว แล้วก็มีรสชาติที่มีความหอมอมเปรี้ยวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าทานกาแฟตัวเนี้ยทานง่ายขึ้น กาแฟตัวนี้ที่โดดเด่นคือ เราเนี่ยนะครับมีการใช้ส่วนผสมต่างๆจากธรรมชาติ อย่างครีมเทียมเนี่ยครับเราก็ใช้ครีมเทียมจากมะพร้าว ซึ่ง ตัวครีมเทียมจากมะพร้าวเนี่ยจะเป็นครีมเทียมที่ ไม่ก่อให้เกิดคอเลสเตอรอลในร่างกายสูงจนเกินไป ดีกว่าครีมเทียมทั่วไปในท้องตลาด แล้วก็ยังให้ลักษณะความมันความนัวที่ชัดเจนด้วยนะครับ แล้วก็สำคัญเลยก็คือตัวมันเองเนี่ยนะครับยังให้ไฟเบอร์กับร่างกายด้วย และไฟเบอร์เนี่ยมีประโยชน์มากๆ ตรงที่ไฟเบอร์เนี่ยสามารถลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสูตรนี้ถ้าดูกันจริงๆเลยอะครับก็คือเป็นสูตรที่แบบดูแลครับสุขภาพตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะไรเงี้ยครับ จุดแตกต่างเลยที่เด่นมากๆสำหรับเราก็คืออย่างผมบอกก็คือเรามีการคัดสรร วัตถุดิบทุกอย่างอย่างพิถีพิถันเลยนะครับ เราก็เลยมีการคัดสรรวัตถุดิบหลายๆตัวครับที่ เป็นวัตถุดิบ trademark มีการจดสิทธิบัตรชัดเจนเลยครับว่ามีผลงานวิจัยรองรับ มีการการันตีเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลที่เกิดขึ้น